นี้นะคะหนูจะมารีวิวขนม รูปไอติมนะคะ เดี๋ยวแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่อย่างแรกคือถุงโคนนะคะ แล้วอย่างที่สองจะเป็นนมนะคะ อันนี้อะไร มันคือที่โรยค่ะผงโรย อันนี้นะคะมันสามารถกดลงไป เวลาวางไอติมแล้วราดไอพวกนี้ลงไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลย ไอติมแท่งนี้น่าจะอร่อยนะ อร่อยมาก ตอนนี้มันกำลังแบะอยู่ค่ะ มันจะแบะนิดนึง มันจะล้มในฮะ ถ้ามันตั้งสูงๆแบบนี้ มันตั้งไม่ได้ มันจะล้ม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากให้หนูรีวิวขนมอะไร กดลิงก์กด Subscribe กดติดตามได้เลยนะคะ